สวัสดีครับ วันนี้ช่องมานะชัยชาแนล ขอนำเสนอ เหรียญ10 บาท2สี ในวาระที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้รับการเฉลิมพระเกียรติ รางวัลการพัฒนาอย่างยั่งยืนเพื่ออนาคตอันมั่นคง เมื่อ 6 ธันวาคม 2538 ครับ ด้านหน้าเหรียญเราจะเห็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เป็นภาพที่เราคุ้นตานะครับผม พระองค์ทรงคล้องกล้องถ่ายรูป ทรงมีแผนที่ อยู่ข้างพระองค์ตลอดเวลา เพื่อจะ พัฒนาให้คุณภาพชีวิตของประสงค์นิกรชาวไทย มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ก็ถือว่าเป็นภาพที่ ไม่ต้อง อธิบายอะไรหรือไม่ต้อง กล่าว กันมากมายนะครับผม อันนี้เราซึ้ง ในพระกิตติคุณของพระองค์ตลอดเวลา พระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์มีต่อประสงค์นิกรชาวไทยนั้นมากมายนะครับ ก็เลยนำเหรียญนี้เอามา ให้ คนไทยเราได้ดูกันนะครับ ช่วงนี้กับ เรื่องของพระองค์ที่ทรงมี พระเมตตาต่อประสงค์นิกรชาวไทย ก็ขอให้เรา จงรักภักดีและระลึกนึกถึงพระคุณของพระองค์ตลอดไปนะครับ พระองค์ทรงเป็นพ่อของแผ่นดินจริงๆ ท้ายนี้ก็ขอ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็จะพยายามพัฒนาการทำคลิปไปเรื่อยๆครับผม ขอบคุณมากนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกัน สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการเหรียญนี้ไปสะสมก็ติดต่อสอบถามกันได้ครับ ยินดีครับผม ขอบคุณครับ